พี่ฝนครูใหญ่เข้ามาทำไมอ่ะ
สงสัยมีเรื่องหรอมั้ง
เอาละนะนักเรียนทุกคนวันนี้เนี่ยจะมีการจัดแข่งขันกินจุประจำเมืองซากุระใครจะเข้าก็เดี๋ยวไปสมัครข้างหน้าได้เลยนะจ๊ะ
เฮ้ยแข่งขันกินจุ
แข่งขันกินจุเหรอพี่ฝน
โอ้ยอยากลงแข่งแต่แบบว่าทำยังไงดีไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวร่างกายเราจะไม่พร้อม
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะเข้าแข่งขันให้แทนตัวแทนห้องแล้วกันนะ
จริงเหรอ
รับรองว่าชนะแน่นอน เอาล่ะตัวแทนของเมืองซากุระที่เข้าร่วมแข่งขันก็จะมีพวกนายรวมกันแล้วก็1 2 3 4 5โห สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
ฉันจะต้องชนะแน่นอนเลย
ไม่หรอกฉันจะต้องชนะ
สู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ฮะ กินแทนฉันด้วยนะพี่เอกนะห้องเราต้องชนะเข้าใจไหม
สู้ๆนะจ๊ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวพี่เอกจะจัดการทางนี้ให้เอง โหดูดิแต่ละคนหน้าตาแบบเต็มที่เลยเอ้ยนี่คนนี้เขาเป็นแชมป์กินจุปีก่อนนะ
ใช่แล้วฉันจะกินเพื่อป้อม
ฮะกินเพื่อป้อมเหรอครับเอาลองอาจารย์ใหญ่กับเจ๊เสื้อเหลืองเราก็มา
ฉันก็จะกินเหมือนกัน ทำไมเหรอฉันจะกินไม่ได้หรือยังไง
เอาละตอนนี้ได้เวลาแล้วเริ่มกินได้
ของกินฟรีแบบนี้ฉันชอบมากเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะแต่ละคนเนี่ย
โอ้ฉันจะต้องกินให้ชนะให้ได้เลยเพื่อเงินรางวัลแล้วก็เอาไปทดลองทางวิทยาศาสตร์
ว่าแต่ว่าเจ๊เรานี่ก็เข้าแข่งด้วยเหรอครับเนี่ย
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่าเจ๊ตำรวจของเราจะไม่ไหวแล้วนะ
รู้สึกอิ่มมากเลยค่ะปีนี้ไม่ได้เตรียมตัวมา
นี่พี่เอกต้องรีบจัดการกินให้เร็วที่สุดไม่ต้องกลัวทุกคนฮึบฮึบ เหนียวชะมัดเลยอันนี้โอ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 ้
พี่เอกสู้ๆ
โอ้ยชักเริ่มยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะโอ้ย
พี่เอกสู้ๆนะคะหัวหน้าเป็นกำลังใจ
ได้ครับผมจะทำเพื่อห้องของเราโอ้ยยกไม่ขึ้นละ
สู้ข่าวสู้ข่าวเดี๋ยวฉันมีสปอนเซอร์สนับสนุนให้อีกต่างหาก
โอ้โหมีสปอนเซอร์ด้วยอย่างนี้ต้องพยายามกินเข้าไป
กินเข้าไปเยอะๆ
ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงมั่งแต่ว่าต้องรีบกินเข้าไปให้เยอะที่สุดเราจะได้ชนะ
พี่เอกสู้ๆ
ได้เลยพี่ฝนเหลืออีกแค่3ชิ้นเอง
ขนมเค้กกินเข้าไปเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนมันค่อนข้างจะหวานแล้วก็เลี่ยนมากเลย
เฮ้ยขนมโมจิหมดแล้วอ่ะ
โอ้ตอนนี้เหลือขนมอยู่แค่1จานเท่านั้นเองต้องพยายาม
สู้ๆโอ้ชักเริ่มอิ่มแล้วทำไม่ได้เพื่อการทดลองของฉันฉันจะต้องกินเข้าไปให้ได้เยอะๆเพื่อเงินรางวัล
สู้ๆนะครับรองอาจารย์ใหญ่
สู้อยู่แล้วครับ เหลืออีกนิดเดียวในที่สุดฉันก็จะสามารถกินได้หมดเฮ้ย
โอ้โห
สบายสบาย
ดูเจ๊เขากินดิกินสบายๆเลยอะทุกคน
อร่อยมากเลยมีอีกจานไหมคะฉันขอเพิ่ม
ฮะโอ้โหมีการติดสปีดด้วยอะ
โอ้อร่อยมากเลย โอ้ยยังไม่อิ่มเลยเนี่ย
นี่ยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ
โอ้ยฉันยังไม่ได้เสี้ยวของกระเพาะฉันเลยอ่ะ
โห นี่ไปทำอะไรมาทำไมถึงกินเยอะขนาดนี้เนี่ย
คือว่าผู้จัดคะขอเพิ่มได้หรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้เป็นรอบที่1เท่านั้นน่ะ
โอ้ดีจังเลย
ผมไม่ไหวแล้วครับผมขอบายนะครับ ขอบายครับผมไม่ไหวครับไม่ลงแล้วครับได้แค่นี้ครับ
โอ้น่าเสียดายจังเลยอ่ะ ผมยังไหวอยู่ เฮ้ยมีอีกหรือเปล่าเอามาสักทีฉันเริ่มหิวอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับเอาละเดี๋ยวจะประกาศผู้ที่เข้ารอบที่1นะครับตอนนี้มีผู้เข้าแข่งขัน2คนที่ไม่สามารถที่จะรับประทานอาหารที่เราเตรียมไว้ให้จนหมดได้นะครับมีผู้เข้ารอบทั้งหมด3ท่านนะที่เหลืออีก2ท่านต้องเชิญกลับป้อมแล้วขึ้นห้องเรียนไปนะครับ
โอ้ยสู้ๆทุกคนโอ้ยตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
บู บู เอาละสำหรับคนที่ตกรอบแล้วนะครับเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวจะทำการเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะมีอาหารชุดใหม่ใส่เข้าไปให้นะครับ
ปุ๊กปิ๊กพี่เอกของเราจะชนะหรือเปล่าอ่ะ
ฉันว่าก็น่าจะชนะอยู่นะดูทรงแล้วอ่ะเขาก็กินเร็วพอๆกัน3คนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เอาละอาหารชุดใหม่พร้อมแล้วนะทุกคน ฮะอาหารชุดใหม่
พี่เอกสู้ๆอาหารมาแล้วอ่ะชุดที่สองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนโอ้ชุดแรกก็แน่น <laughs> แน่นจะตาย
เอาหน้าเอาหน้าอีกนิดเดียวเดี๋ยวก็ชนะแล้ว
เอาต้องสู้เพื่อห้องนะโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนอะไรครับอาจารย์ใหญ่ อ๋ออันนี้เป็นไก่งวงยักษ์จากออสเตรเลีย
อุ้ยน่ากินชะมัดเลยพี่เอกห่อกลับบ้านมาใส่ตู้เย็นให้พี่ฝนบ้างได้เปล่า
อ๋อแล้วถ้าพี่เอกกินไม่หมดพี่เอกก็ไม่ชนะดิพี่ฝน
โอ้เสียใจจัง
โอ้ลงไปได้ครึ่งตัวแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โหโอ้โห
สู้ๆพี่เอกสู้ๆ
เนื้อนุ่มอร่อยมากเลยนะเนี่ย
สู้ๆนะจ๋าอันนี้ฉันเป็นสปอนเซอร์เอามาให้เองอ่ะ
โอ้เหลือเท่าไก่1ตัวแล้วโอ้โห
โอ้ยไก่มาจากออสเตรเลียเลยนะสู้ๆมาอย่างดีบินตรงมาจากออสเตรเลียเมื่อกี้นี้เองอ่ะ
สู้ๆนะคะอาจารย์เพื่อห้องแลบของพวกเรา
โอ้ฉันจะพยายามนะทุกคน
โอ้โหดูอาจารย์เขากินดิเต็มที่ไปเลยอ่ะ
เพื่อห้องแลบของฉัน ฉันจะสร้างห้องแลบห้องใหม่เอาไว้ทดลองวิทยาศาสตร์
นี่ทำไมตัวเล็กนิดเดียวผอมก็ผอมมากินเอากินเอา
ฉันซ่อนรูป เฮ้ยฉันกินเก่งเขาบอกไว้ก่อน
อาจารย์ซ่อนรูปเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห
อย่าบอกใครนะว่าฉันกำลัง กินอาหารมากเกินไป เฮ้ยมีอีกไหมคะ
โหดูดิเจ๊เสื้อเหลืองข้างหลังอ่ะกินเก่งมากเลยทุกคน
อุ๊ยอร่อยมากเลยเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไก่มาจากไหนนะ
ไก่จากออสเตรเลียครับ
โอ้โหมีอีกตัวหนึ่งไหมคะ
มีอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ
โอ้ย เดี๋ยวฉันเดินไปเองก็ได้ค่ะบนโต๊ะตรงนั้นยังมีไก่ทอดอยู่ด้วยเฮ้ยอร่อยจังเลยดูท่าทางวันนี้ฉันจะต้องได้กินสักครึ่งกระเพาะแน่นอนเลย
โอ้ดูเจ๊ที่เดินข้ามถนนนั่นดิกินไก่แป๊บเดียวหมดแล้วอะ
โอ้อร่อยอร่อยอร่อยมากเลย อร่อย
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวจะได้มีแรงไปเดินถนนต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เอกยอมแพ้ไม่ได้หรอกพี่เอกต้องกินให้ได้จะต้องชนะเจ๊ให้ได้
พี่เอกกินเข้าไปเยอะๆ
ตอนนี้ทั้ง3คนกินอยู่ในปริมาณที่พอๆกันเลยนะครับไม่รู้ว่าใครจะชนะแล้วล่ะนะ
อร่อยมากเลยจะว่าไปฉันไม่แข่งได้หรือเปล่าฉันกินเรื่อยๆได้ไหมอะถ้ามีแค่นี้ฉัน ไม่พออะ
โอ้โหมีคุยทับกันด้วยอ่ะพี่ฝนดูดิ
สงสัยฉันจะต้องไปกินโต๊ะข้างๆแล้วล่ะมั้งนั่นเหลืออีก2ตัว
เอาละตอนนี้เหลือแค่น้ำซุปอย่างเดียวอย่างนี้ก็สบายแล้วล่ะพี่เอกต้องชนะแน่นอน
อร่อยชะมัดเลย กรรมการคะขออีกค่ะ
ฮะขออีกเหรอ
ขออีกตัวค่ะ
เอาแล้วนะครับกำลังจะหมดเวลาใน5 4 3 2 1 0หยุดกินได้
โอ้โห หงุดหงิดจังเลยฉันยังกินไม่อิ่มเลยอ่ะ
เอาแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่เหลืออยู่แค่3คนนะครับเนื่องจากมีการรับประทานอาหารแล้วเหลือไม่เท่ากันทางทีมงานครับทางทีมงานเอาอาหารที่เหลือไปชั่งนะครับใครเหลือน้อยที่สุดจะชนะนะครับ
ฉันไม่ต้องชั่งได้ไหมขอกินต่ออีกหน่อยได้เปล่า
อ๋อไม่ได้ครับนอกจากกินจุแล้วเรายังต้องกินตามเวลาด้วยนะครับ
เฮ้ยรู้งี้ไม่แข่งก็ดีอะนะ
เอาละนะนี่ผลของการเอาอาหารไปชั่งก็ออกมาแล้วนะครับ
โอ้ฉันจะต้องชนะแน่นอนเพื่อห้องแลบของฉัน
พี่เอกต้องชนะให้ได้
มีเพิ่มไหมคะขอเพิ่มอีกจานหนึ่งค่ะ
อ๋อนี่เจ๊ยังไม่อิ่มอีกแล้วครับเนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะเลยอะ
โอ้ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะอีกเหรอ
โอ้ใช่หิวมาก
โอ้เยอะไปไหนอะครับเนี่ย
ทำไมล่ะ
สุดยอดไปเลยเนี่ย เอาแล้วนะ ผลการแข่งขันตอนนี้มาอยู่ในมือของคุณลุงผอ.แล้วนะครับ
เฮ้ยพี่เอกต้องชนะแน่นอนเลยอะ
พี่เอกก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะพี่ฝน
เฮ้ยปุ๊กปิ๊กฉันตื่นเต้นมากเลย
นี่ผอ.จะไม่ประกาศใช่ไหมครับทำไมจะดึงไว้ทำไมเนี่ย
ถ้าไม่ประกาศฉันขอไปกินของโต๊ะข้างๆก่อนได้หรือเปล่าคะ
ฮะจะกินอีกแล้วครับ
ก็คนมันหิว
เอาแล้วครับ ผลการแข่งขันได้แก่
ได้แก่ใครล่ะคะ
ใครอะครับ
ใครเหรอครับอาจารย์ใหญ่
ได้แก่
โอ้ยเมื่อไหร่จะพูดสักที
เจ๊เสื้อเหลืองนะครับ
โอ้โหฉันไม่คิดมาก่อนเลยนะว่าฉันจะชนะเนี่ย
แพ้ได้ยังไงอ่ะพี่เอกเหลือแค่ผักในน้ำซุปนิดเดียวเองอ่ะ
แต่ว่าฉันเหลือแค่ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะผักชีอ่ะ
ผักชีเหรอครับ
ผักชีโรยหน้าฉันไม่ชอบฉันก็เลยไม่กินน่ะ
โอ้โหเหลือแค่ผักชีเองเหรอ
มีให้ฉันกินอีกหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โห เอาละครับตอนนี้ก็ได้ผู้ชนะการแข่งขันกินจุและก็กินไวประจำปีแล้วนะครับ
โธ่เอ้ยน่าเสียดายจังเลยอะ
โหพี่เอกแพ้เลยอ่ะพี่ฝนทำยังไงดีอ่ะ
ฮ่อรู้งี้ส่งพี่ฝนเข้าไปแข่งกินดีกว่า
เอาละครับเดี๋ยวจะมีพิธีมอบรางวัลให้กับผู้เข้าแข่งขันเอ๊ะ เอาผู้เข้าแข่งขันหายไปไหนซะแล้วล่ะครับเนี่ย
ฉันจะไปเดินข้ามถนนแล้วอะ
เอาเดี๋ยวก่อนดีครับอย่าเพิ่งไปเดินข้ามถนนอ้าวตรงนั้นไม่ใช่นะครับนั่นโต๊ะของผู้เข้าแข่งขันคนอื่น
ฉันขอกินต่อก็แล้วกันนะ
โอ้สุดยอดไปเลยนะครับเจ๊เนี่ยผมยอมก็ได้ดูสิ
เก่งมากเลยอะ
พี่ฝน
ฮะ
เมื่อกี้แข่งกัน5โต๊ะตอนนี้เหลือแต่โต๊ะแล้วอะ
ก็ฉันกินหมดแล้วอะสิ
โอ้ กินละท้องป่องเลยนะครับ
<laughs> จะว่าไปมีอีกตัวไหมคะไก่ออสเตรเลียอร่อยอร่อย
มีอยู่นะครับแต่ต้องรอชั่วโมงหนึ่งรออบแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋องั้นฉันไปเดินข้ามถนนรอ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเจ๊